สบายดีพี่น้องสบายดีสุขสุขคนเนาะพบพอกันคือเกาพี่น้องกับซองน้องสาลาคือกาคือเดิมหลังจากที่มาเยี่ยมพอลแล้วเราเขาก็จีเมื่อไปน,นี้พี่น้องพ้าบึงแม่นำ้ำแม่นำ้ำซีบุรวุวเขาเอินในน้ำซุยเลยติดกับโรงพยาบาลเนาะบึงน้อยหนึ่งตอนนี้ล้วพี่น้องไปเข้ากัจีเมื่อปลา ติดกับโรงพยาบาลนี่โรงพยาบาลอยู่พี่จ้าจอยพิ่นกับมืเมื่อน้ำบ่เออหนาบ่วเมื่อเออมือมือช่องมือจังขืนมาไม่คันจะขืนเจ้าจอยเพิ่นสิขี่น้ำไผ่สขี่น้ำนองสลากก็ได้ได้บ่เนี่ยมาทั้งคุ่ได้ลุงเออมาทั้งนี้เนาะ ีเม uhm bo ื่อะไรพี่น huh. ้องอรับนี้ป็นซูเฟอร์ไม่พี่น้องสลาพป่นครับเขาจอยซ่อนกับลุงน้ำทีมคือเก่าคือลุงแพทอันนี้แม่นำซุยน้ำบักพี่น้องน้ำบักหรือาเซ่เนาะแต่เขาหลัดไวไมันเป็นเบอร์ใหญ่อยู่ตยิงปลาอยู่กับแกงกอ มา 3, autour, e สามกับกับหาพ, are are. พ,พี่น้องมาสามกับหาเดี๋ยวเวลาสิ้นไยให้เบิ่งใหม่พี่น้องน้อมันล่มแห้งกรองไปผ่าคนอยู่ฮันกับพี่น้องเขาแม่เขาร้านหน่อยน้องมินนี่ชิมเบงดูค่ะชิมเบงดูนี่ชิมเบงเป็นอะไรหวานจ้ะ ลนซื้อลําไนยซื้อาปรยเลยเอบกงายๆลของไข่ายเลยพี่น้องเอิมหน่ยมซ้ําหน่วยบ่จังสิฮู้รสชาติของเต็มอยู่น้องเอ้ยตงตลาดสดภาคหญ้าอยู่ตลาด แกงกอกเมืองจำพรนืมะจำพรแล้วก็แอปเปิ้ลมาส,ส่ห้อดนะลุงเนาะต่อพี่นนอะต่อต่อรวมกันเลยบ่นอนะรวมกันเลยวันแสดงว่า,าเราสเอาแเตชิพหา ว่านี้ก็ล้านนี่วะโอ้ล้านประจำที่จ้าล้านประจำมี้องล้านประจำมาเปล่ากรบตาเหรอตายางลยจังหน่อยใช่ป้ะักหน่ายโอ้ตาดใหญ่เลย ป่าผอบปเผามีมาทุกอย่างใครทั้งน้ำระไ้พี่น้องไอ้เพียงเพียงตอืลมัอนั่ขึ้นได้ครับ อากมาจตตาานพี่น้องก็ไปซื้อหมากใหม่ขจาวผู้มาผู้มายามผู้มายยมหย่อม่อเนียไม่ได้ซื้อกระถาลูกจ้าบอีกหนึ่งซื้อหมากลำไยไยมินมาลำไยนะสาจอยกะพอันนี่้ล้ะก็วาจดีดำา็มาขอกหอนเนาะ คนที่เป็นหัวสัพเพนะคะคนที่มาเผาคนที่มาเยี่ยมมาเผาเราผีอายว่านี่ก็อายมาซื้อจุดเนี่เพิ่์น้องเพิร์ลบริเตรียมสุดึ้นไปเนาะบริเตรียมสุดไปผู้ทาข่อยว่าเอาอยัางอีโบอน,อน,นั่นเด กาม่านำกันคอยมาซื้อมากใหม่ให้อีพอวันมาซื้อมาส่งมาแอปเปิ้ลมาไว้เอาไปใส่ตู้เย็นไว้ห่องห้องพิเศษพี่ไอพี่เน,เนาะยังบ่มีแต่ตู้สักขา <c oughs> กระซิบ ย่องเบิ่งบรรยากาศไปเรื oh. ่อยๆจนหอดบ้านนะพี่นาะตะพนโมโต้ตะพ้นโมโตกได้ตะพ้นโมโตกข้าก็ถ่ายได้ถ่ายแต่เท่านี้เนาะพี่เนาะ ้าดซีเจาสีถอบปากค้ำสามีสชอบอยู่บ้านทองมือเป็นอ้อนใช้อยู่กินอย่งไรโอ้ยกินแกงเห็ดปัวเนาพี่น้องเราอยู่กับอยู่กับน้องดำไปหาเห็ดปวกกินแกงเห็ดปวกนอนเตียงหน้าดิเครื่องพื้นแง่เราพี่น้องน้อยกันหมยไม่ไดไปนอนอยู่เตียงหน้าเราเอ็นเมียมาอยู่เป็แม่เราน้อยกับลุงลงไปนำเราห้นอนกันเลย นอนประมาณนอนได้ชั่วโมงหนึ่งทอดดอกกรหาอย่าเาเห็นบ่เรเห็นใครเห็นกลูกกันใคเห็นแต่เล่างพวกขี้ทอดฝ่ยเพ่อ้น2อจอทอดลวนอแคสิบพเทอดเมียนอนใย่เมียเื่อต่เนาะมีคนเบิงงัอเบิงควายชอนอ้าวสาควานี่หนึ่งวันีใหเมียใจใจเมิเจ้าด้วยนะ ใหดเมจกนวใจทีี่ชงบด้ไกลังบดไกลได้ข้างกับสีลุกลังไลเติมนองเลยเชียค่ดน้ำตาผอกะไลพ่นเนาะเลยจะโคก่อนอยงเเือหก้างขาอ เราอ้ายเราเอื่อยนะในห้าเมื่องานงวตุ้มกล้วยนั่นเนั่ยนะก็มีพื้นดึงงวดตุ้มกล้วยมันจะสิ็จจนก็ได้นะวะเงียบไม่ควายงวดนี่ยังรถจักรนังยังไข่พี่น้องรถใหญ่แห้งเด็กมันหนีหมดได้น้ะมันจะโต้แล้วชอบมากนะ รถสุดทางตอนนี alive, <t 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 ้ยต้องคอยเนาะแค่นันรถจะต้หดพรเองอะบ้านยังพี่นุ่ยตรงเมืองไปซะก่อนเพื่อมา่เส้นทางนี้แต่จูจิืจืดซมหมู่บ้าน ไข่เป็นหมวยังมืดมืดตอนนี้กันเลแดดอยู่แต่ว่ามีเต็มอยู่เมื่อคนละทางกับพังมาพี่น้องไอเบื่อทางบานนาสานไอ้ไหนเดี๋ยวกันบากมาซาอนบอกแล้วก็หวานอย่างแหล่แหล่น้องกนาการบอกอือพี่เจ้ามาทาำกนาการบอกน้องเทียนมาทางน้องเตศขี่ทางอยู่เล่นทีก็มาบีบแกใส่ท่างปรก ่าก็นอยเห็นว่าเจ้าก็ได้อบปลอยเขาพี่น้องเขาเจ้าญ่าออกหลเด้อถึงรัที่หนึ่งออกสักหกันมา่าจะงดหนาจะชื่อกนใบหนึ่งก่อนช่างที่อยู่นาะทางนี้เนาะเออดีคือว่าจุดสุดจุดสุด เขาเขาเจะแล้วเป็นหมาเป็นสาวแล้วทั้งหมดที่แท่น่ะแดดแดดาาาาาาแต่ว่าคือคนเอฟบรรษันบรรษัทแหละเยากหอดทางดำ จัาคอนบันนาศาสตร์บางคนอ่านบันนาลามขบวนนึนไม่หมอบุนตวมันแวกคึ้นนเองโ่อบบางคนอ่านจินตลอกอ,อ่านจินตลอกมันรกไม่พอกัน ก็กินเข่ามาที่หิวเขา่าเจ้านะา <c oughs> เตียครับออามาหัวทางดําเลยพี่น้องมันก็สีลมแหงอยู่ร้ายเติบเนาะตอนนี้ประมาณเพิ่งทางผอนเนาะครับผ่อน,น,ออนลแล้วเนาะใกล้ใกล้แล้วแหละประมาณหก <c oughs> เจ็ดสิบเปอร์เซ็นใกล้แต่ทางบ่าเข้ามาถนนลูกพี่น้องหมายเลขที่สิบสามทะลเส้นนี้ ี่ยใั่ไหมจมจออกมาจะมุมใช่แนพุ่งมุมผมดูว่าที่หาเครื่องั้นะไม่ใช่ที่หาเครื่องด้ข้ามากเลที่รถันี่เลยอ่ะหอนี้เป็นไงทางหนาน่าเออแ่นี่หนาแ่นตอน้างมันทะลุได้ไลาเสน อเป็นวนนั่นเอง่น้องมาลองค่ะาปลองับข้าใางหวมือเข้าไปหาก็แวนนั่นแหละนี่ไม่ใช่ชินรนี่นี่นี่เออเอ้องนี่วเข้าไปนี่แหละอกิงห ต้องลูกเขียนนะพี่น้องหลุดใบโพดใกล้แล้วใกล้สีหแล้วเป็นงมวกเม็ดดอกเดียวเลยเห็นขางเดียวเลยแหละท่านกองน้ำประทานชิฟเฟร์ขับไป ก็จอยยัง,งแม่เติมน้ำมันกับพอมินีป,ปั๊มกูพาลามุกนะอามาก่อน ไปน้องไาดีไปลุ่งก่อนใช่น,น้นาในกระตาโดดนะเบิ่งดูกินยุคือี่ห้าขาวแท้ะไดส,สดีน้ชื่ออพี่เียงเนยทางขอ้สา,ามเด้อยากนน้นครับไปข้ามาผ้าสซจอยตูดคุ้นมนด <laughs> สามมเชื่อเอ็ม้อยเชื่อเนี่ยโซ่อจอ,อ,จอ,อ,อนนย่จอยบ

สบายดีพี่น้องนะสบายดีพี่น้องนะเป็นทีเรียบร้อยพี่น้องขอบใจด้วยพี่น้องเด้อที่เขามาเบิ่งเนาะหิวหิวมเราได้กินเลยโคจิโรโคไข่พอคันคลิปน้ำพี่น้องสบายดี